สวัสดีค่ะ พบกับยอดมนุษย์นักจัดซื้อนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หก แล้วนะคะ ที่เรามาเจอกันเนาะก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองสามารถทำมาได้ถึง เอ่อ อี พี นี้แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง เอ่อ การเขียน email ทางธุรกิจนะคะ เป็นลักษณะที่ company to company หรือเขาเรียกว่า business to business นะคะ เอ่อ วันนี้ไม่ได้พูดถึงวิธีการขั้นตอนที่เป็นวิชาการหรือเป็นเลคเชอร์นะคะ ก็จะเป็นเอ่อเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ในการเขียน email address นะคะ เริ่มต้นเลย เอ่อ เวลาเพื่อนๆเขียน email หา ซัพพลายเออร์ เอ่อ อยากจะทำความเข้าใจนิดนึงเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแผนกจัดซื้อเป็นแผนกที่เป็นหน้าเป็นตาของบริษัทนะคะ ในการที่จะติดต่อซื้อขายเนาะกับ เอ่อ ซื้อวัตถุดิบหรือว่าซื้อ เอ่อ เครื่องใช้สำนักงานงาน service อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะคะ จัดซื้อเป็นแผนกที่เราต้องติดต่อกับ เอ่อ หลายๆ หลายๆเซลล์หลายๆคนหลายๆบริษัทนะคะสำหรับหลายๆคู่ค้านะคะ ตรงนี้เราเป็นหน้าต่างเนาะที่หลายๆคนเข้ามาแล้วก็ภาพลักษณ์ที่เราเอ่อ บ่งบอกหรือว่าเอ่อแสดงออกไปให้ให้ทางคู่ค้าเราเห็นเนี่ย ตรงนี้ต้องแสดงถึงความน่าเชื่อถือด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นวิธีการเขียน email address ให้ดูน่าเชื่อถือแล้วก็ดูเป็นมืออาชีพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะในการที่เอ่อเป็นหน้าเป็นตาแล้วก็ความน่าเชื่อถือเนาะ เพราะอย่าลืมว่าการใช้เงินที่เรา spending ของบริษัทออกไปนะคะ เอ่อ ความน่าเชื่อถือที่เราจะได้รับกลับมาเนาะในการ negotiate เอ่อ ราคา terms ต่างๆในการซื้อขายนะคะ ตรงนี้การเขียน email ก็จะเป็นส่วนช่วยในการ support ให้เรา เอ่อ ประสบความสำเร็จในการ เอ่อ ติดต่อสื่อสารนะคะ อันนี้จะพูดถึง เอ่อ การ communicate ในลักษณะที่เป็น English นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือหัวข้อตามที่บอกเนาะ ก็คือ เอ่อ วิธีการเขียน writing เอ่อ email address นะคะ business to business นะคะ ค่ะ ในการเขียน email เนาะ ภาพรวมก็อยากให้เพื่อนๆเห็นก่อนนะคะว่า เอ่อ เราจะมีส่วนที่เป็นผู้รับสารนะคะ แล้วก็ subject แล้วก็เนื้อหา แล้วก็การลงท้ายนะคะ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้เนาะ อันนี้พูดถึงการเขียนจดหมายธุรกิจนะคะ เอ่อ ที่ ที่ต้องย้ำเพราะว่ามันไม่ได้เหมือนเป็นการเขียนจดหมายหาเพื่อนหรือว่า เอ่อ เขียนหาคนสนิทอะไรประมาณนั้น แต่ว่าเราเขียนในลักษณะที่เป็นธุรกิจจริงๆนะคะ โอเค เอ่อ อยากทำความเข้าใจก่อนเนาะว่าเวลาเราเขียนจดหมายเนาะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนสังเกตดีๆจะเห็นว่ามีการเขียน to นะคะ ซี ซี แล้วก็ บี ซี ซี to คืออะไร to คือเขียนถึงใครนะคะ ตรงนี้จะเฉพาะเจาะจงไปเลยเนาะว่าเราเขียนถึงใคร แล้วก็ ซี ซี ก็คือ carbon copy carbon copy นะคะ เขียนถึง ไม่ได้เขียนถึงเขาแต่ว่าเรา carbon copy หรือว่าหรือว่าเรา ซี ซี เขานะคะที่เราพูดกันย่อๆเนาะ ซี ซี ด้วยเพื่อให้รับทราบแต่ว่าไม่ได้ต้องการให้ action อะไรนะคะเพื่อเป็น your information คือ เอฟ วาย ไอ นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ บี ซี ซี นะคะ บี ซี ซี คือ blind carbon copy นะคะ blind carbon copy ก็คือการเขียนเมลหา คนยกตัวอย่างเนาะจดหมาย confidential เราต้องการเขียน หาคนคนนึงแต่ว่าเราต้องการให้คนที่อยู่ใน บี ซี ซี นะคะรับทราบแต่ว่าคนที่อยู่ใน To หรือว่า ซี ซี เขาจะไม่เห็นนะว่าเรา บี ซี ซี ถึงใคร ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องคอขาดคอขาดบาดตายหรือว่าเป็นความลับสุดยอดอะไรประมาณนี้เราอยากให้ คนคนหนึ่งที่เรา To หรือว่า C เขารู้แต่ว่าไม่จำเป็นต้องรู้ว่า บี ซี ซี เนี่ยเราเขียนถึงคนนี้เราให้เขารู้ด้วยนะคะโอเคนี่คือ ลักษณะของผู้รับสารนะคะก็คือ to ซี ซี แล้วก็ บี ซี ซี เนาะเบื้องต้นมากเลยใช่ไหมคะก็คืออย่างน้อยให้ให้เข้าใจไว้ก่อนเนาะว่า ผู้รับสารมีใครบ้างนะคะต่อมาเราจะพูดถึงเรื่อง subject subject ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆเนาะลองนึกถึงเวลาเราเขียนพาดหัวข่าวหรือว่าเขียนเอ่อ เหมือนถ้าเป็นสมัยก่อนจะเป็นการส่งโทรเลขเนาะแต่สมัยนี้ไม่มีแล้วหรือการ text message อะไรเงี้ยคือเขียนให้ได้ใจความนะคะในหัวข้อในหัวข้อข่าวหรือว่า subject เนี่ยคือให้มันกระชับว่าสารที่เราจะส่งเนี่ยพูดถึงอะไรนะคะยกตัวอย่างที่เราเห็นเนาะบางทีใคร forward อะไรมาแล้วก็ บางทีมันมัน ไม่น่าเข้าไปอ่านนะคะไม่เป็นการแบบ น่าจะคลิกเข้าไปอ่านอะไรประมาณนี้มันก็จะแบบว่าเนื้อหาบางทีในในนั้นมันไม่กระชับนะคะฉะนั้นเราต้องเขียนให้มันได้ใจความนะคะหรือว่าถ้าเป็นการตามของหรือว่าตามสินค้าจากซัพพลายเออร์เราอยากจะให้เขา attention pay attention นะคะเขียนให้มัน น่าอ่านเนื้อหาค่ะเราก็จะต้องอาจจะต้องเขียนไปเพิ่มว่า urgent ตัวใหญ่ๆแล้วก็มีเครื่องหมายอัศเจรีหรือว่าเครื่องหมายตกใจอะไรประมาณนั้นเนาะก็จะช่วยให้เมลของเราน่าสนใจแล้วเขารีบคลิกเข้าไปอ่านเพื่อจะได้ action ให้เรานะคะตรงนี้สำคัญเหมือนกันนะคะในการเขียน subject เนาะอยากอยากให้จำไว้เนาะเหมือนการเขียน content ถ้าเรามีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร การเขียน content ถ้าเรามีข้อความที่มันดึงดูดแล้วก็กระชับเนี่ยเพื่อให้ take action เนี่ยผู้รับสารก็จะรีบคลิกเข้ามาแล้วก็ดูเมลของเรานะคะไม่พลาดการติดต่อนะคะ โอเคต่อไปเนาะ รูปแบบของการเขียนจดหมายนะคะปกติแล้วมันจะมีหลาย template หลายสไตล์นะคะที่เขาใช้เขียนกันในการเขียนจดหมายธุรกิจเนาะแต่ว่าที่นิยมกันแล้วก็ใช้ในปัจจุบันรวมถึงตัวดิฉันด้วยเนาะจะใช้แบบบล็อกนะคะซึ่งในแบบบล็อกมันก็คือแบบที่ตรงตรงเป็นแนวเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็น วันที่ ชื่อผู้รับ subject เนื้อหาแล้วก็การลงท้ายจะเป็นแนวตรงตรงมาเลยนะคะเขาเรียกว่าแบบบล็อกนะคะบล็อก B L O C K นะคะแบบบล็อกก็คือแบบตรงมาเลยเนาะก็คือทุกอย่างจะเรียงตรงกันหมดเนาะไม่ต้องไปคอยเคาะเคาะเคาะว่ากี่เคาะห้าทีอะไรประมาณนี้เป็นเป็นแบบย่อหน้าอะไรอย่างนี้ไม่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 ต้องเป็นแบบนั้นนะคะอย่างนี้จะเขียนง่ายแล้วก็เป็นทางการด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้เรามาพูดถึงการขึ้นต้นจดหมายนะคะโดยมากเราจะใช้คำว่า dear D E A R นะคะ dear dear ถ้าไม่ไม่ทราบชื่อว่าผู้รับสารเนี่ยชื่ออะไรยกตัวอย่างเช่นเราทำการ sourcing แล้วก็หา supplier ตรงนี้เรายังไม่รู้จักว่าเป็น มิสเตอร์ เอ บี ซี ใช่ไหมคะเราก็เขียนเลย dear sir or madam นะคะหรือว่าถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นผู้ชายแต่เราไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรก็ dear sir หรือว่าผู้หญิงถ้าไม่รู้เหมือนกันก็ต้องเป็น dear madam แต่ถ้าจะให้ง่ายคือเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเพศไหนแล้วก็ dear sir or madam ไปเลยนะนี่คือวิธีการขึ้นต้นแล้วถ้าสมมุติว่าเรารู้นะคะว่าเขาชื่ออะไรก็ dear John dear เอ่อ Joseph dear Wendy อะไรประมาณนี้เขียนไปเลยนะคะถ้ารู้จักชื่อเขานะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าไม่รู้จักกันแบบเป็นทางการก็อาจจะเป็นนามสกุล Dear Mister เอ่อ Harry อะไรประมาณนี้นะคะก็คือเขียนไปเลยนะพอเราเขียนตรงนี้เสร็จก็ใส่คอมมานิดนึงเนาะ Dear Mister เอ บี ซี อะไรก็ว่าไปหรือว่า Dear John แล้วก็คอมมานะคะแล้วก็อยากให้เคาะย่อหน้าเนาะต่อมาหนึ่งทีเนาะไม่ใช่แบบว่าต่อกันเลยนะจดหมายมันต้องมีลักษณะสวยงามนะคะตามนี้เนาะโอเคเอ่อเริ่มต้นมาที่เนื้อหานะคะก่อนอื่นอยากจะให้เราเหมือนเป็นการเขียนเอ่อเขียนบทความสั้นๆแล้วกันเนาะเราต้องมีเกริ่นนำเนื้อหาแล้วก็ลงท้ายนะคะเกริ่นนำตรงนี้เราอาจจะเขียนว่ายกตัวอย่างเนาะเนื่องด้วยดิฉันสนใจแคตตาล็อกที่ทางคุณโฆษณาไว้ เอ บี ซี ตึ๊ดๆๆอ่าแล้วก็ย่อหน้าถัดไปเลยเคาะด้วยนะคะหนึ่งทีเนาะฉันอยากจะได้ราคาโน่นนี่นี่นั่นอะไรก็ว่าไปเนาะสุดท้ายเนาะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาตรงกลางใช่ไหมคะสุดท้ายเราก็จะเขียนตอบกลับไปเออไม่ใช่สิ take ให้เขา take action นะคะว่าช่วยส่ง quotation ให้ฉันถ้าจะดีมากเนาะเราก็จะเขียนเลยว่าภายในเมื่อไหร่นะคะนะคะแล้วก็สุดท้ายเราก็ thank you เขาไปนิดนึงเนาะแล้วก็ it would be appreciate if you send blah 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 อะไรเราก็เขียนไปก็คือการเขียนจดหมายธุรกิจเนาะมันต้องมีขึ้นต้น ใจความแล้วก็ให้เขา take action อะไรนะคะ นี่คือหลักใหญ่ใจความเนาะเป็นอย่างนี้ มาถึงการลงท้ายลงท้ายจดหมายเนาะมันจะมีหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็น best regards นะคะ แล้วก็ yours sincerely หรือว่าอะไรมากมายเนาะแต่ว่าที่ฉันใช้ประจำเนาะก็จะเป็น best regard นะคะสำหรับเเหมือนมันเป็นแบบด้วยความเคารพอย่างสูงอะไรประมาณนี้เนาะ best regards เนาะเติม s ด้วยแล้วก็ comma ตรงนี้เนาะเสร็จแล้วก็จะมีชื่อของเราชื่อแล้วก็เต็ม แต่ถ้าถ้าเป็นคนไทยเนาะอาจจะบางทีชื่อชื่อจริงอาจจะยาวอาจจะมีชื่อเล่น ถ้าสมมุติว่าเราสนิทเนาะก็อาจจะใส่ชื่อชื่อเล่นไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ในส่วนตัวนะคะ ถ้าเขาเรียกชื่อเรายากเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี address หรือว่าเบอร์ติดต่อ email address แล้วก็ w w w เว็บไซต์ของเรา ตรงนี้ก็ใส่เข้าไป โอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของการเขียนจดหมายธุรกิจนะคะ อันนี้จะถือว่าเป็นอตอนแรกแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวจะลงลึกเข้าไปหน่อยนึง อาจจะเป็นทิปต่อ ให้เพื่อนๆนำไปใช้เนาะ ปรับใช้นิดนึง ถ้าสมมุติว่ามีประโยชน์ก็จะขอบคุณมาก ไม่ใช่สิ ถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่ามีประโยชน์ดิฉันก็จะดีใจมากนะคะ ที่คลิปนี้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะคะ นิดนึงนะคะ ขอพูดถึงเรื่องการ ลงท้ายนิดนึงเนาะ บางคนอาจจะเขียนแบบลงท้ายแบบย่อๆ B R G best regard อย่างเงี้ย คือเหมือนการรีบเขียนอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันเหมือนการไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าเราเรารีบรีบขนาดนั้นเลยเหรออะไรแบบเนี้ย คือไม่ได้ใส่ใจหรือว่าให้ความสำคัญกับผู้รับสารเท่าไหร่ อันนี้ในความรู้สึกตัวเองเนาะ ถ้าให้ได้รับเมลแบบนี้ ฉะนั้นอยากให้ใส่ใจนิดนึง แล้วก็สมัยนี้เนาะ พวกเอ่อ system มัน support เราอยู่แล้วในการ set up เอ่อ automatic signature อะไรประมาณนี้ ก็ใส่ไว้ได้เลยเนาะ ไม่ต้องไปเสียเวลาพิมพ์ใหม่นะคะ ฉะนั้นอยากให้ดูเนาะ บางทีมันแสดงถึงภาพลักษณ์ของเราเนาะ ผู้คนมองมาที่เรา มันจะเห็น character เลย เฮ้ย you เป็นคนใส่ใจ you เป็นความมีความละเอียดรอบคอบอะไรประมาณนี้ค่ะ ฉะนั้นเวลาเขียน email เราต้องเป็นหน้าเป็นตาขององค์กร ฉะนั้น ต้องทำให้มันดูเป็นมืออาชีพนะคะ โอเค สำหรับ อี พี ที่ หก นะคะ แล้วก็จะมีภาคต่อไปสำหรับการเขียน email นะคะ ในใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับเพื่อนๆเนาะที่ติดตามกัน แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ